รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมโจ้ยุชัยในรายการบันทึกพงไพร รายการที่พาคุณมาท่องเที่ยวและได้สัมผัสกับธรรมชาติ รูปแบบง่ายๆสบายๆที่ผมไปได้คุณก็ไปได้ แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านอีต่องอำเภอทองผาภูมิ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าหมู่บ้านข้างหลังผมเล็กๆเนี่ยครับที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาแต่ก่อนจะมีความรุ่งเรืองจนได้ชื่อว่าเป็นลาสเวกัสแห่งเมืองไทยแต่ในปัจจุบันนี้นะครับหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาจะมีอะไรน่าสนใจบ้างรายการบันทึกพงไพรของเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับตามไปกันเลยครับ ในสัปดาห์นี้ ผมยังคงอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีกันต่อนะครับ แม้ว่าบ้านอีต่องหรือปิล๊อกจะเป็นเมืองเล็กๆแต่ก็มีสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ อย่างน้อยๆที่นี่ก็ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของดินแดนแห่งเหมืองแร่นะครับซึ่งเศษดินเศษหินที่กองอยู่ระเกะระกะนี้ก็คือส่วนหนึ่งจากการทำเหมืองแร่นั่นเองครับ ผมได้ลองเดินเข้ามาสำรวจในอุโมงค์เหมืองแร่เก่าแห่งนี้ซึ่งถูกขุดลึกเข้าไปในภูเขาและทางค่อนข้างแคบนะครับ ความสูงไม่มากนักและต้องเดินเรียงเดี่ยวเข้าไปทีละคนหากใครจะเข้ามาในอุโมงค์ก็ต้องนำไฟฉายเข้ามาด้วยนะครับเพราะในอุโมงค์นั้นมืดสนิทมาก และห้ามไปขีดเขียนหรือเข้าไปในอุโมงค์เหมืองแร่ตอนฝนตกนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดอุโมงค์ถล่มได้ นักท่องเที่ยวต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ และนี่คือร่องรอยหรือแหล่งที่มาของความเจริญรุ่งเรืองในอดีตนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าอุโมงค์เหมืองแร่เก่า เราจะเห็นว่าอุโมงค์ตรงนี้เป็นทางแคบพอดีคน ซึ่งการที่เข้ามาต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก และปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ ข้างหลังผมตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาห้ามเข้าไปแล้ว เพราะว่าจะเกิดอันตรายได้ง่าย ข้างในก็จะเห็นเป็นไม้ค้ำผนังอุโมงค์อยู่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นถึงความรุ่งเรืองในสมัยเก่าจริงๆครับร่องรอยของความรุ่งเรืองในอดีต มีให้เห็นอยู่ทั่วไปในบริเวณนี้นะครับ เพราะมีอุโมงค์เหมืองแร่หลายแห่งกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปเลยครับผมเดินสำรวจบ้านอีต่องในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ร้านค้าต่างๆ เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวไม่มากนัก คงเป็นเพราะวันธรรมดานั่นแหละครับ เพราะหลังสองทุ่มร้านค้าจะปิดตัวลง เรียกว่าเหมาะแก่การมาพักผ่อนจริงๆเลยครับ แต่ผมคิดว่าในอดีตนั้น ถนนที่ผมกำลังเดินอยู่ตอนนี้ คงคลาคล่ำไปด้วยผู้คน และแสงสีจากไฟร้านค้าต่างๆ คงจะสร้างความคึกคักให้กับที่นี่ไม่น้อยเลยทีเดียวเลยครับ ซึ่งปิล๊อกในบริบทใหม่กำลังถูกกลุ่มนักนิยมธรรมชาติ กล่าวขวัญในแง่ของความมหัศจรรย์ของสถานที่ ความสุขสงบ และความสวยงามของธรรมชาติ พรุ่งนี้ผมจะพาคุณผู้ชมออกไปสำรวจบ้านอีต่องกันต่อนะครับ และไปเที่ยวยังชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยครับในยามเช้าของบ้านอีต่อง อากาศกำลังเย็นสบาย คงเป็นเพราะอยู่ในหุบเขานั่นเองแหละครับ วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ก็เรียบง่าย ผมถือโอกาสทำบุญใส่บาตรพระภิกษุและสามเณร ทำให้ผมรู้สึกสบายใจและอิ่มบุญเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะเรามักไม่ค่อยเห็นวิถีชีวิตแบบนี้ในสังคมเมืองนักเท่าไหร่ นอกจากในชนบทเท่านั้น แหม เห็นแบบนี้แฟนๆรายการจะไม่ลองมาสัมผัสชีวิตแบบนี้อย่างผมบ้างเหรอครับ ที่พักส่วนใหญ่ในบ้านอีต่องนั้นจะเป็นโฮมสเตย์นะครับ บรรยากาศคล้ายๆกับบ้านในต่างประเทศเลยทีเดียวครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเก่า ผมว่าคลาสสิกดีครับ แม้ว่าจะปรับเปลี่ยนให้ทันสมัย แต่ก็ยังกลมกลืนกับธรรมชาติได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าของตลาดที่บ้านอีต่องนะครับ จะเห็นถึงความเรียบง่ายและความเป็นธรรมชาติเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันธรรมดา แต่ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวมาพักกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาวหรือเสาร์อาทิตย์แล้ว ที่พักที่นี่จะเต็มตลอดเลยนะครับ ถ้าจะมาคุณผู้ชมต้องจองที่พักล่วงหน้านะครับ หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ถึงแม้จะซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขา แต่ก็ยังคงเห็นถึงบรรยากาศที่สวยงามและมนต์เสน่ห์ที่รอให้คุณผู้ชมทุกคนเข้ามาสัมผัสกับมันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และตรงนี้ก็คือสะพานเหมืองแร่นะครับ ที่เปรียบเสมือนร่องรอยแห่งอดีต ที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ทำให้สถานที่แห่งนี้มีความสวยงามและกลมกลืนกับธรรมชาติ ทำให้สถานที่แห่งนี้นะครับ มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาศึกษาและสัมผัสกับความสวยงามที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปยังอีกสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญต่อหมู่บ้านเล็ก ๆ ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ จากจุดนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังผมเหมืองปิล๊อกนะครับ ซึ่งเคยมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในอดีต จากการทำเหมืองแร่ แต่ด้วยทางสภาวะเศรษฐกิจราคาแร่ทั่วโลกตกลงนะครับทำให้เหมืองแห่งนี้ต้องปิดตัวลง ถึงแม้เหมืองแห่งนี้แต่ก่อนเคยสร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เป็นอย่างมากนะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังคงสร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มากเหมือนก่อน จากการทำการท่องเที่ยว และการอนุรักษ์ธรรมชาติอีกด้วยนะครับ แต่ข้างในนี้จะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูข้างในกันครับ คุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าอาคารอำนวยการเหมืองแร่แห่งนี้จะดูเก่านะครับ เพราะการปิดตัวลงของเหมืองแร่ แต่ก็ยังคงดูมีความสวยงามและมีมนต์เสน่ห์เป็นอย่างมากเลยนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็ต้องสนใจที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งดูมีเสน่ห์จริงๆครับ และตรงจุดนี้นะครับ นี่คือเครื่องยนต์และยานพาหนะนะครับ ที่ในอดีตเคยใช้ในการทำเหมืองแร่แห่งนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเศษเหล็ก แต่มันก็มีมนต์เสน่ห์ของตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งใครหลาย ๆ คนเวลามาที่นี่แล้วก็จะถ่ายรูปหรือเช็คอินกันตรงจุดนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ จากตรงจุดนี้นะครับ เราจะเห็นถึงเครื่องจักรกลที่ใช้ทำงานและการลำเลียงแร่ในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งทางการเหมืองแห่งนี้ยังคงเก็บอนุรักษ์เอาไว้ พอเห็นแบบนี้แล้วผมอยากรู้จริงๆครับว่าในสมัยนั้นมีความรุ่งเรืองขนาดไหน เพราะแต่ละชิ้นนั้นมีความใหญ่โตมากและน่าสนใจอย่างยิ่งครับ
บริเวณนี้เป็นแหล่งเก็บเครื่องจักรและเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในสมัยก่อน ว่ากันว่าในสมัยนั้น ที่นี่เหมือนกับลาสเวกัสเลยทีเดียว แต่กาลเวลาสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างที่เราไม่คาดคิด อดีตที่เคยรุ่งโรจน์กลับกลายเป็นเพียงตำนานและความทรงจำ ตามซากวัสดุที่จัดแสดงนั้น ผมเห็นมีเถาวัลย์และต้นไม้บางส่วน เริ่มเข้ามาแทนที่ และหากไม่มีใครเข้าไปรบกวน นานวันเข้าผมเชื่อว่าบริเวณนี้คงกลายเป็นป่าอย่างแน่นอน เพราะปัจจุบันผมเห็นร่องรอยจากการทำเหมืองบางส่วน มีต้นไม้ปกคลุมไปบ้างแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับ ภายในเหมืองปิล๊อกแห่งนี้นะครับ จากตรงจุดที่เรายืนอยู่นี้ เราจะเห็นภูเขานะครับ ที่มีอุโมงค์เหมืองแร่ที่ใช้ในการลำเลียงแร่ลงมานะครับ และเส้นทางจากบนเขานั้นลงมาเหมืองแร่นี้ ซึ่งจะมีความยากลำบากเป็นอย่างมาก และตรงจุดนี้ยังไม่พอนะครับ เรายังเห็นเนินช้างศึกอีกด้วยครับ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สูงที่สุดของเมืองอีต่องด้วยครับ นอกจากภายในเหมืองแร่ปิล๊อกแห่งนี้แล้วนะครับ ที่เราจะเห็นเครื่องมือยานพาหนะหรือเครื่องยนต์ที่ใช้ในการทำเหมืองแร่ในสมัยนั้นนะครับ ยังมีบ้านพักสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากใกล้ชิดกับเหมืองแร่เก่าแบบนี้ ที่อยู่ภายในหุบเขารองรับอีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นป้ายบอกเส้นทางของแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกด้วยนะครับ นอกจากที่เราจะได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านของบ้านอีต่อง หรือเหมืองปิล๊อกแล้วนะครับ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่จะไปทางเนินเสาธงหรือช่องมิตรภาพอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวสองที่นี้เราจะไปกันครับ ไปกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตรงจุดนี้นะครับคือจุดประสานสัมพันธ์ไมตรีนิจนิรันดร์ระหว่างไทยเมียนมา ซึ่งตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยข้างหลังผมข้างบนเนี่ยครับ เป็นเขาเรียกว่าเนินเสาธง แต่ขวามือของผมตอนนี้เป็นเมียนมา จุดชมวิวข้างบนเนี้ย เป็นยอดเขาที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยเมียนมานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินขึ้นมาถึงบนยอดเขาหรือที่เรียกว่าเนินเสาธงแล้วนะครับ ทางฝั่งขวามือผมเป็นประเทศเมียนมา ซ้ายมือผมเป็นเป็นประเทศไทยนะครับ ซึ่งจากจุดนี้เราจะเห็นวิวของธรรมชาติ และความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าได้เป็นอย่างดีครับ ทางฝั่งขวามือผมประเทศเมียนมาเราจะเห็นเป็นภูเขาสลับซับซ้อนที่เป็นผืนป่าที่เชื่อมติดกับพรมแดนไทยนะครับ ฝั่งไทยเราจะเห็นแหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้อีกด้วยนะครับ ทั้งเขาช้างเผือกหรือเนินช้างศึกนะครับ ซึ่งถือว่าสวยงามมากทีเดียวเลยครับ คุณผู้ชมครับ ข้างหลังผมนะครับคือประเทศเมียนมาครับ ซึ่งตอนนี้ตรงจุดนี้ผมอยู่ระหว่างเส้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่าเลยนะครับเนี่ยครับ ซึ่งตรงจุดนี้เรียกว่าช่องมิตรภาพนะครับ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมานะครับ หลังจากที่มาเที่ยวบ้านอีต่องหรือเหมืองปิล๊อกแล้ว จะมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ เพราะว่าที่นี่มีความสวยงามและแปลกตาอีกด้วยนะครับ และตรงจุดนี้ครับยังอยู่ห่างจากเนินเสาธงแค่ร้อยเมตรเองครับ คุณผู้ชมครับ แปลงดอกไม้ตัวนี้สวยมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ผมต้องเดินดูรอบๆหน่อย สวยจริงๆครับ อ่ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีผม
พี่ตรงนี้ ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเพราะ
อ๋อ
ดอกแปลงดอกไม้นี่เรา เป็นแปลงดอกไม้ที่เราปลูกไว้เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป
อืม
นะ
อ๋อก็คือตรงนี้เป็นเป็นสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อ
คือตรงนี้เป็นสถานีตำรวจภูธรปิล๊อกฮะซึ่งผมพันตำรวจโทชยุทธพิพัฒน์ทวีกุลนะครับ
อืม ครับ ครับ
สารวัตรหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรปิล๊อกครับ
ครับ
เราเล็งเห็นว่าตรงเนี้ยสภาพภูมิประเทศอากาศเรา
ครับ
คล้ายกับทางเหนือนะฮะแล้วเราต้องการ
อืม
พัฒนา ตามโครงการโรงพักเพื่อประชาชนฮะ
ครับ
ในการมอบความสุขให้ประชาชนสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ให้ประชาชนโดยการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
อ๋อ แล้วอย่างไม้พวกนี้คือต้นไม้อะไรครับ
อ๋อนี่คือดอกคอสมอสครับหรือดอกดาวกระจายฝรั่งนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะสามารถปลูกได้ในพื้นที่ ที่อากาศเย็น
อืม
ทั้งปีครับ
ถ้าอย่างนั้นบริเวณนี้ทั้งหมดที่ผมเห็นดอกไม้สวยๆหมดก็คือเป็นเป็นพืชเมืองหนาวใช่ไหมครับ
ครับเป็นดอกไม้เมืองหนาวซึ่งเมื่อช่วงปีใหม่เนี่ยข้างหน้านี่เราปลูกดอกอ่าลิลลี่
ครับผม
และแกนดิโอลัสซึ่งเป็นดอกไม้เมืองหนาวหมดฮะเราไปพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อมอ๋อ ครับ
ให้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์แล้วก็มาถ่ายรูปนะฮะ
อ๋อ ตรงลานกว้างๆนี่ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ไม่ใช่สนามกีฬาหรืออะไร
ไม่ใช่ครับเป็นที่เราบริการให้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เรา
อ๋อ แล้วอย่างในอย่างในช่วง การท่องเที่ยวนี่คนมาพักผ่อนเยอะถูกไหมครับ
เยอะครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยลานกางเต็นท์
ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วบริเวณนี้ก็จะเป็นที่สำหรับถ่ายรูปของนักท่องเที่ยว
ถ่ายรูปครับที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะฮะทั้งจะมีทั้งแปลง ดอกไม้ทั้งลิลลี่แกดิวรัสนะฮะซึ่งเราได้ทดลองปลูกนำปลูกนำร่องชาวบ้านนะฮะเพื่อเป็นการท่องเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์
อ๋อ ครับ อืม ครับ
เกษตรด้วยนะฮะแล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วเป็นแบบอย่างนำให้ชาวบ้านเสริมให้ให้มีรายได้นะฮะนอกจากท่องเที่ยวอย่างเดียวก็มีรายได้ในเรื่องเกษตรด้วยครับ
ครับซึ่งซึ่งถือว่าดีมากเลยครับสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วอย่างนี้มีมีค่าใช้จ่ายหรืออะไรบ้างไหมครับ
ครับ ก็ฟรีหมดครับเราบริการประชาชนฟรีหมดครับฟรีทุกอย่างให้กางเต็นท์ฟรีเข้าห้องน้ำฟรีหมดที่นี่ฟรีหมดครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ ครับ โอ้โหตำรวจที่นี่ดูแลดีมากเลย
ครับ ครับเพราะเราเป็นโครงการโรงพักเพื่อประชาชนฮะเพราะฉะนั้นเราจะเน้นในการบริการประชาชนในทุกเรื่อง
อืมก็ถือเป็นการสร้างภาพพจน์ของตำรวจที่ดีและการดูแลนักท่องเที่ยวหรือประชาชน
ครับถูกต้องครับ ครับถูกต้องครับ
อืมก็ในวันนี้ผมขอขอบคุณพี่มากเดี๋ยวผมขอเดินชมสวนดอกไม้แถวนี้ก่อนได้ขอบคุณครับผมครับ
ได้ครับตามสบายครับตามสบายครับครับผมครับผม
ผมมีคำแนะนำสำหรับแฟนๆรายการบันทึกพงไพรว่าในช่วงเทศกาลหากไม่สามารถหาที่พักที่บ้านอีต่องได้ ก็ลองแวะเวียนมาที่สถานีตำรวจปิล๊อกดูนะครับเพราะนอกจากจะมีที่พักแล้วผมขอรับรองครับว่ามีความปลอดภัยอีกด้วย เห็นแบบนี้แล้วนะครับผมอดทึ่งไม่ได้จริงๆนอกจากจะเป็นผู้ดูแลทุกสุขของชาวบ้านแล้ว ยังมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนอีกด้วย
ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวเนินช้างศึกนะครับซึ่งอยู่บนยอดเขาและยังสามารถมองเห็นชายแดนระหว่าง ไทยกับพม่าได้เป็นอย่างดีด้วยครับ และยังเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาด้วยครับ
ดอยต่องปะแลหรือว่าเนินช้างศึก เป็นฐานปฏิบัติการของตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามห้าหรือฐานช้างศึกนั่นเองครับ ตั้งอยู่ในเส้นพรมแดนไทยพม่ามีจุดชมวิวสูง ที่เห็นวิวทั้งฝั่งไทยและพม่า โดยมีแนวเขตธรรมชาติหรือสันปันน้ำอย่างชัดเจนนะครับ และหากใครจะชมพระอาทิตย์ตกดิน ที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเดินทางขึ้นมาบนเนินช้างศึกอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับ จากหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขา ซึ่งในอดีตเคยมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมากจากการทำเหมืองแร่ แต่พอกาลเวลาผ่านไปเหมืองแร่ปิดตัวลง หมู่บ้านแห่งนี้ก็ไม่ได้เงียบลงนะครับ แต่ยังคงมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่ใครหลาย ๆ คนก็ต้องการมาที่นี่ และตรงจุดนี้เรายังคงเห็นถึงวิวที่สวยงามของพระอาทิตย์ตกดินอีกด้วยนะครับ และเมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว เรายังคงเห็นถึงความอบอุ่นของเมืองนี้อีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ หากคุณผู้ชมมีสถานที่ไหนที่น่าสนใจ ก็สามารถแนะนำมาได้ด้วยนะครับ และยังส่งภาพแห่งความประทับใจมาร่วมสนุกกับทางรายการได้ด้วยผ่านทาง Facebook Fanpage บันทึกพงไพร ไม่แน่นะครับ ภาพไหนของคุณผู้ชมที่ถูกใจผม ทางรายการก็มีของรางวัลให้อีกด้วยนะครับ ในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้น อย่าพลาดติดตามชมนะครับ เพราะไม่ว่าที่ไหนที่ผมไปได้ คุณก็ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ในสายตาของผมแล้ว ธรรมชาติที่สร้างสรรค์และแต่งแต้มความงามแห่งทองผาภูมิแห่งนี้ รวมถึงจุดท่องเที่ยวต่างๆในทองผาภูมินั้น จะว่าไปแล้วมันก็คือขุมสมบัติที่ล้ำค่าของการท่องเที่ยวดีๆนี่เองครับ